สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม JHT อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กันใน Game From The Sea เป็น Game แนวเครื่องบินรบนะครับ มันแตกต่างจาก Game อื่นยังไง คือเราสามารถเล่นเครื่องบินได้ทีเดียวหลายๆลำ เอาละครับ มุ่งหน้าสู่สนามรบไป ยิงเปิดก่อน เปิดไปก่อนเลย บึ้ม เฮ้ยไม่บึ้ม นี่ตามอีกลูก บึ้มเขาให้ บึ้ม บุ้ม บึ้ม โอ้เอ้ย เอ้ย อย่าเพิ่ง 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 โอ้โห ไต่ระดับขึ้นไป 300 เมตร 400 เมตร 500 เมตร 600 โอ้โห ขึ้นมาถึง 600 โอ้โห ยังสูง แล้วเราจะทิ้งดิ่งลงเลย ปับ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  ถอยเรือเข้าให้ โอ้ หนีเรียบเสร็จไปหนึ่ง มิสไซล์ไปกิน บึ้ม เสร็จไปสอง โอ้โห ขอบคุณเพื่อน บึ้ม เสร็จไปสาม อ้าว เครื่องบินลำนี้ออกมาแทน <laughs> ระเบิดไปแล้วลำหนึ่ง บินเรา ยังไง เข้าสู่สนามรบอีกครั้ง บูม บูม บึ้มเขาให้ บึ้มเขาให้ โอ้ย โอ้ย บึ้ม บึ้ม เรียบร้อย เฮ้ย เอาให้ไหม เอาให้ไหม บึ้มเขาให้ เสร็จไปอีกลำ ตอนนี้ยังอยู่เมืองแล้ว โดนไหม โอ้ ไม่โดน บึ้มเข้าไป ไง รถถังเหรอ ใช่ไหมวะ มองไม่เห็นอะเมื่อกี้ พูดมั่วๆไปงั้น <laughs> ลำ กลับมา กลับมา ยิง ยิง เฮ้ย โอเคเพื่อน สอย ต้องกลับไปเปลี่ยนเครื่องบินแล้ว ไม่ได้การ ออกอ้าวพังสิเป็นกรรม ลำนี้ต้องจอดเติมของก่อน เร็วๆรีบจอดตีโถ ต้องซ่อมลำนี้ก่อน เดี๋ยวเอานี้เครื่องบินเติมน้ำมันอยู่กัน โอเค เติมเร็วๆหน่อย 70% 76 80% 83 86 90 93 96 100 ไปออก ไปจบสงครามกันเถอะ ไปแล้วครับยังไง จะจบสงครามได้ไหม ขึ้นมาสูง จัดไปก่อนเลยจัดไปก่อนเลย บึ้มโดนไหม บึ้มบึ้ม โดน โดน บึ้มเข้าไป โอ้โหคอมพลีทเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับไปละครับ
How'd you get so far away? How'd you get so far?